นี่เป็นเครื่องที่เราจะมาทำลาบเทากันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่จะเป็นเทานะคะ เทาสดๆนะคะ เทาสดๆที่เรา อ่าเทาสดๆที่เราเอามานะคะ ทุกคนนะคะเนี่ยยังเขียวๆเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะคะ ทุกคนนะคะเนี่ย เดี๋ยวตีจะพาไปวิธีล้างเทาเราทำยังไงนะคะ อ่าตอนนี้ยังไม่ทันได้ล้างนะคะ ก็คือเขาเอามากันแล้วนะคะ ตีวันนี้ตีซื้อมาสองถุงนะคะ ซื้อกินเอานะคะ เอาไปเอาไม่เป็นนะคะ <laughs> เอาไม่เป็นนะคะ ก็คือเราต้องซื้อกินเอานะคะ ถุงละยี่สิบบาท ซื้อสองถุงก็สี่สิบบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกสดนะคะ มะแข้งก็เป็นของบ้านเรานะคะ เก็บเอาเกิดจากธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ นี่ก็มะเขือ อ่ามะเขือขื่นนะคะ มะเขือขื่นเราก็มาใส่ลาบเทานะคะ ซอยๆก็หั่นๆก่อนนะคะ อันนี้ก็ปลูกเอานะคะ หอมบัว แตงซื้อเอานะคะ ถุงละยี่สิบบาทใบซีนะคะ อ่าบักถั่วก็ซื้อเอากำละสิบบาทนะคะ อันนี้ก็ตะไคร้นะคะ ไว้ซอยใส่นะคะ หรือว่าเอาใส่เวลาเราต้มมา อ่าใส่ดับกลิ่นนะคะ อันนี้ก็ปลาทูนะคะ เราจะมาทำน้ำ เขาเรียกว่าน้ำอะไร น้ำลาบนะคะ น้ำลาบเทาเรานะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นขาอ่อนไว้กินกับนะคะ ทุกคนนะคะ ของกินกับมีเยอะนะคะ ผักอยู่ข้างล่างนะคะ คราวนี้เราก็มาเอาปลาทูลงหม้อก่อนนะคะ ทุกคน หม้อเริ่มร้อนแล้วนะคะ ต้มปลาทูนะคะ หม้อเราก็เอาปลาร้าใส่สักนิดที่ว่ามันเป็นอ่าสกปรกมันไม่สกปรกนะคะ มันจะ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นะคะ เอาเกลือลงเลยนะคะ เตาแล้วทีนี้เทามันก็จะอ่าเปลี่ยนสีนะคะนะคะ เปลี่ยนสีจะทำให้เทามันตายนะคะ นะคะ จะทำให้เทาตายแล้วทีนี้เราจะรู้เลยนะคะ ว่าเทาไหนตัวไหนมันสกปรกอะไรมันสกปรกมี อ่า มี ขยะมีอะไรเยอะแยะนะเราก็จะได้หยิบออกถูกนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นะคะ มีอะไรซ่อนอยู่ในเทาบ้างนะคะ เราก็จะรู้นะคะ ยุงก็กัดโอ้ย <laughs> ยุงกัดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะมีไหมเทามันจะตายรีบลงไปเลยนะคะ ทุกคนเราจะได้รู้เลยนะคะว่า อืม อันนี้คือขยะแล้วมันสกปรกไหมแค่นั้นแหละค่ะ ทุกคน นะคะ เทามันสกปรกหรือเปล่านะคะ เราจะรู้เลยนะคะ รู้สึกว่ามันสูงเกินไปนะคะ เดี๋ยว ขยับเอ่ออันนี้ลงมาอีกนะคะ โทรศัพท์สูงเกินไปนะคะ น่าจะเห็นอยู่นะคะ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราไม่รู้เลยว่าเทาเราสกปรกหรือเปล่านะคะ นะคะ เราก็หยิบออกนะคะ
มันเสียค่าโฆษณา ผมขอเวลา
แกดูดีกว่า ให้หน่อยเที่ยมัน ที่มันที่บอกคุณก็เดี๋ยวเขาว่าง่ายอยู่ต้องขาดเครื่องสามร้อย ที่มันที่ อีฝนอีฝน ฝนดอกไม้
เทาเราก็ถือว่าเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ได้แค่นี้นะคะพอเราฆ่าเกลือไปมันจะเหลือแค่นี้นะคะทุกคน มันจะเหลือแค่นี้นะคะเทาเรานะคะพอเราฆ่าเกลือเข้าไปมันจะยุบนะคะพอเราจะได้รู้ว่าอะไรสกปรกไม่สกปรกนะคะถ้าเราไม่ใส่เกลือเราไม่รู้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราดูผิวเผินนะคะ ขนาดนั่งเลือกเลยนะคะขนาดนั่งเลือกแล้วว่าทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วนะคะก็ยังรอดตานะคะทุกคนนะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเทาเราก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะคราวนี้เราก็ไปลวกนะคะเราลวกกินสุกนะคะทุกคนเพราะเราก็ไม่มั่นใจนะว่าเทามาจากไหนเนาะ โอเคนะคะถ้ามันเป็นเส้นอย่างนี้เราก็เอามีดหั่นๆก่อนนะคะ อันนี้เราก็เอา จะได้แบบนี้นะคะทุกคนจะได้แบบนี้นะคะเทาเลยนะคะหนึ่งปั้นแล้วนะคะ นี่ปั้นที่สองนะคะ จะได้แบบนี้นะคะปั้นที่สองนะคะ อันนี้เราก็ไปลวกเทากันนะคะทุกคนทำสุกนะคะ ได้แค่นี้นะคะ คราวนี้เราก็มาซอยข่ากับซอยตะไคร้กันนะคะทุกคนซอยตะไคร้เราหั่นเป็นชิ้นๆบางๆนะคะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ เอาไว้ใส่ลาบเทานะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะตะไคร้เรานะคะใส่จานไว้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาหั่น หอมนะคะ หั่นหอมไว้เลยนะคะ หอมบัวนะคะไม่ต้องหั่นเยอะเท่าไหร่นะคะมันจะเป็นหอมบัวนะคะหั่นไว้เลยนะคะ เอาไว้ใส่ลาบเทาเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะเส้นเล็กเป็นเอ่อชอบแบบ ไหนนะคะแบบบางๆแบบโตๆนะคะเป็นข้อเป็นข้อเลยก็ได้นะคะแล้วแต่ที่เราชอบนะคะ ถั่วนะคะ ชื่นชมชื่อนะคะมะเขือเป็นมะเขือบ้านเรานะคะเป็นมะเขือบ้านเราก็คือเป็นมะเขือที่เกิดจากธรรมชาติเลยนะคะไม่ได้ใส่อะไรสารปรุงแกินกับซุปหน่อไม้นะคะหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้เสียหน่อไม้เสียบ โอ้ถ้าเป็นส้มหรือว่าเป็นอะไรนะคะเขาเรียกว่า
ค่ะก็คือเราฆ่าเทาให้ตายแล้วนะคะเอาน้ำร้อนลงนะคะ
สระบุรี
คราวนี้เราก็เอาน้ำร้อนเทลงอีกนะคะทุกคน นะคะ นะคะ ฆ่าน้ำร้อนนะคะ ก็คนๆเลยนะคะ
เขาเต็มบ้านให้เลย เมื่อเต็มบ้าน นั่นของ ของเขา
โอเคนะคะอ่าเทาเราก็ลวกน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน คราวนี้เราก็ไปเอาน้ำร้อนออกนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็มาหั่นนะคะ นะคะเขาเรียกว่าน้ำลาบนะคะใส่ปลาทูนะคะทุกคน ใส่ปลาทูนะคะ โอ้โห <laughs> พริกนะคะพริกสุดยอดนะคะพริก ใส่แต่ผงชูรสนะคะ
เดี๋ยวว่ามันมันงานโวยวันมันต่างงาน
นะคะไม่ต้องตำละเอียดเยอะนะคะเดี๋ยวจะไม่ได้ย่ำอ่ะ
เยอะหน่อยว่าในไลน์นะ อ๋อจะมีแต่ว่าเราทำงานนี่
นะ
มาบนงานไปก่อน
นะคะ
มันเสียใจ ช่วยหน่อยนะ ไปเจอเขาเดี๋ยวไปล็อก
นี่ค่ะ
ไปล็อกนี่ไทย
ทำเองกินเองนะคะ
งานเราแต่
ก้างเยอะนะคะ โอเคนะคะใส่น้ำซุปลงไปเลยนะคะ น้ำซุปเกือบแห้งหมดบิดหม้อนะคะ เกือบแห้งเลย <laughs> เกือบแห้งทั้งหม้อเลยนะคะ เดี๋ยวขอซิมดูก่อนนะพอดีหรือเปล่า อือหือ จางนิดนึง เดี๋ยวน้ำปลาร้าลงนะคะ แต่น้ำปลาร้าอย่างเดียวนะคะทุกคน จะได้หอมๆนะคะนัวๆนะคะ หอมๆนัวๆน้ำปลาร้านะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เราก็มาเทลงใส่เทาเลยนะคะทุกคน
เรียนเรื่อง
นะคะ เทลงใส่ลาบเหล่าเทาเราเลยนะคะ
สาวตัวมัน
นะคะ เทลงใส่ลาบเทาแล้วแล้วก็คนๆนะคะ นะคะ คนๆเลยนะคะ คนๆให้เข้ากัน นะคะ นะคะ เป็นทาบลาบเทาแล้วค่ะ อันนี้เราก็เอาเครื่อง ที่เราเตรียมไว้ ลงเลยนะคะคน นะคะใส่ไปเลย คราวนี้ก็มาคนๆนะคะ นะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ เนี่ยเรียกว่าลาบเทานะ อ่ายังบัก ยังอะไรเนาะบักแข้งนะคะ ตียังไม่ได้บีบบักแข้งลงเลยนะคะ
เป็นเลยแล้ว นี่เอาแก้มวะ
นี่
กินแล้วว่ากินแล้ว
เรียบร้อยนะคะ
ว่าแต่กินแล้ว
ลาบเทาเราคือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ สวมหน้าลาบเทาเรานะคะนะคะ โอ้ น่ากินมากนะคะ เดี๋ยวบักแข้งค่อยใส่ที่หลังก็ได้นะคะบักแข้งนะคะ นะคะ นะคะ โอเคค่ะ ไม่ลายตานะคะ ก็ไปกินกันเลยนะคะคราวนี้ โอ้โหลาบเทาแล้วนะคะ ลาบเทานะคะ เพชรดิเพาะ นี่คือสมหน้าลาบเทาเรานะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ลาบเทาเรานะคะทุกคนนะคะ โอ้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะคลิปนี้ติจะพาทุกคนมากินเนี่ยค่ะ ลาบเทานะคะ ทุกคนลาบเทาค่ะลาบเทานะคะนะคะ นี่จะเป็นลาบเทานะคะ ทุกคนนะคะทำเองกับมือนะคะทำเองกับมือนะคะลาบเทาทำเองกับมือนะคะนะคะ ลาบเทานะคะก็วันนี้ก็มีผักก็มีแตงกวานะคะ ผักหอมแค่เอ่อผักสะระเน่แล้วก็ผัก อันนี้จะเป็นบัวลพานะคะอันนี้ก็เป็นข่าอ่อนนะคะ ถั่วฝักยาว หอมบักแข้งนะคะ ทุกคนนะคะนะคะวันนี้ได้เมนู ลาบเทานะคะ ทุกคนนี่ค่ะลาบเทานะคะ นะคะก็เนี่ยค่ะ เราก็มีอันได้ปลาตะเพียนมานะคะ ทุกคนในปลาตะเพียนปลาตะเพียนก็อยู่ในหนองนะคะ
คือเก่าหลามันไม่คลิปว่ะ
ในหนองในสาเราเองนะคะ ของ
ไอ้ปรับกล้องไว้ไหมปรับกล้องไว้หน้าในหน้าซอยมัน
ของเราเองนะคะทุกคนนะคะเนี่ยอันนี้ของเราเองนะคะพี่กบอ้วนไปบานเอาที่สระมานะคะปลาตะเพียนนะคะ
ปรับได้ตัวเขาเข้าไปหมองนั่นเด้หมองปรับเด้
ตัวใหญ่มากนะคะ ทุกคนนะคะอันนี้ก็เป็นลาบเทานะคะ
ปรับได้เบิดแล้ว
วันนี้เป็นอาหารบ้านๆนะคะ
หน้าขาวก็ได้ไหมล่ะ
ไม่มีอะไรเยอะแยะนะคะ เป็นอาหารบ้านๆนะคะ
โอ้ปรับได้เบิด
เอาค่ะมากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ ทุกคน ข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะคะ กับลาบเทานะคะลาบเทาแล้วก็ปลา ปิ้งปลาตะเพียนนะคะ ลาบเทาปิ้งปลาตะเพียน มากินข้าวด้วยกันเลยค่ะ หมูบีพื้นท้องเลยนะคะ โอ้โหปลามันมากอู้มีไข่ด้วยนะคะ ทุกคน ปลา ปลามีไข่ค่ะ หมูไข่เต็มท้องเลยค่ะ ค่ะ
ไม่เคยดู
โอ้ไข่เต็มท้องเลยพี่
พัฒนาแต่ว่า
ค่ะ ดู ไข่เต็มท้องเลย ค่ะ ไข่ตะเพียนปลาเต็มท้องเลยนะคะ อือหือ เป็นลาบเทานะคะ อืม อืม นี่ค่ะ ไข่ปลาเต็มท้องเลย พัดลมพัดนะคะเดี๋ยวปิดเข้าไว้ก่อน เอาเนี่ย ถั่ว ไม่ไหม้นะคะ เป็นลาบเทาเลยเป็นเทานะคะ ระวังก้างปลา <laughs> มีก้างปลาด้วยนะคะ อืมมีใครอยากกินน้ำหรือเปล่าคะ มานะคะใครๆหิวอ่ะ พอ อืม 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 พี่ก็ขมสุดยอดเลยนะคะ พอดีพี่กบอ้วนเขาไปอ่า เอาแหไปหว่านเอาอยู่ที่หนองนะคะ ถ้ามีบักแข้งฟ้าเวลาเราย่ำมันจะแตกกรอบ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 ในปากเนี่ย พื้นพื้นท้องปลาตะเพียนนะคะ ของแซ่บอยู่ตรงนี้ อืม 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 แข้ง พี่หากับแข้งตีก่อนเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะ กินลาบเทา ถ้ามีปลาแข้งขมนี่สุดยอดนะคะ ถ้ามีปลาแข้งขม แต่ปลาแข้งขมนะ จะเป็นรสชาติออกขมอมหอมนะคะ ขมอมหล่อมนะคะ <laughs> ขมอมหล่อมนะคะไม่ใช่ขมอมหอมนะคะ <laughs> พูดผิดนะคะพูดผิดนะ ขมอมหล่อมนะคะ มา มาค่ะมากินด้วยกันเลยค่ะ ปีซบเครื่องเยอะๆนะคะ บักตรงบักเขือขืนเนี่ยค่ะ ผัดปลา ปลาอยู่หนองกำลังไข่เลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำกับแข้งไป อื้อหือ ถั่ว อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดมากเลย อร่อยมาก ปลาก็มัน เนื้อปลาก็หวานดีนะคะ แต่ว่า กินต้องระวังหน่อยนะคะ <laughs> ระวังก้างนะคะ ปลาตะเพียนก้างเยอะจริงๆ ทำลาบแหลวนะคะ ทำลาบแหลวสุดยอด ขนาดตัดแล้วนะคะ คลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ